สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ก็สิยำวุ้นเส้นย้อนยุคยำโบราณเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเส้นสามห่อแล้วก็ หมูยอค่ะสองแท่งนะคะ แล้วก็หมู อันนี้ย่ายใส่ขีดเดียวพอหมูเนื้อหมูบ่มาก มีกระเทียมนะคะเพื่อนๆ กระเทียมที่ต้องใส่นะคะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองค่ะ มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็มีพริกสดนะคะ มะนาวเนาะของที่ต้องใส่นี่ต้องเตรียมนะคะโอ้แล้วก็มีรากผักชี มีตั้งโอ มีต้นหอม มีกุ้งแห้งนะคะมะเขือเทศด้วย แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ใส่ครึ่งหัวพอค่ะ มาเราไปทำกันค่ะเพื่อนๆ เราก็เอาเส้นลงลวกก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาเส้นลงลวกก่อนค่ะ น้ำเดือดๆลวกเลยค่ะเพื่อนๆ ลงลวกด้วยนะคะ อุ้ยลมแห้งพี่น้อง ลมแรงมากเพื่อนๆวันนี้ เส้นต้องลวกให้นิ่มๆนะคะ ถ้าเส้นไม่นิ่มแล้วเดี๋ยวสักพักก็คืนตัวนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ค่ะ เส้นยังไม่เปลี่ยนสีค่ะเพื่อนๆ ลมมันแรงเพื่อนๆ พอลมมันแรงแล้วมันก็สุกยากช้า เห็นไหมคะลองชิมดูเส้นได้หรือยัง เส้นต้องให้นุ่มๆนะคะเพื่อนๆอย่าหมุนเส้นถึงจะอร่อย ถ้าเส้นไม่นุ่มไม่อร่อยนะคะ ยังไม่ได้เพื่อน ยังไม่ได้เลยค่ะ แช่เส้นตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ได้แล้วเส้นเริ่มได้แล้วเพื่อนๆ เปลี่ยนสีแล้วต้องให้เส้นเปลี่ยนสีนะคะ ถ้าเส้นไม่เปลี่ยนสีไม่ได้นะ ไม่สุกและกินแล้วท้องอืดด้วยค่ะเพื่อนๆ เราก็ตักเส้นขึ้นนะคะ แล้วก็ลวกหมูยอค่ะ จะนึ่งก็ได้จะลวกก็ได้ตามสะดวกนะคะ พอหมูยอก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ลวกไว้ประมาณสัก3 นาทีก็พอค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะเพื่อนๆ เอาขึ้นค่ะ เราก็หั่นรากผักชีนะคะ หั่นฝอยๆค่ะ โขลกลงไปรวนหมูนะคะเพื่อนๆ ไปรวนหมูนะคะนี่ค่ะ รากผักชี5 รากนะคะเพื่อนๆ รากผักชี5 รากแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมใส่เยอะๆเลยจะได้อร่อยค่ะ จะได้อร่อยเนาะ ยายชอบใส่กระเทียมเยอะๆเพื่อนๆ เราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็รวนหมูค่ะ เอาหมูลงไปรวนนะคะเพื่อนๆ หอมมากเพื่อนๆ บางคนเขาก็ใส่สามเกลอนะคะ แต่ยายไม่ชอบใส่พริกไทย ก็ใส่แต่กระเทียม กระเทียมกับไอ้เนี่ย ใส่กระเทียมกับรากผักชีพอค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปสักครึ่งช้อนนะคะ รสดีสักครึ่งช้อนเพื่อนๆ จะได้เพิ่มรสชาติเนาะ ได้เพิ่มรสเพิ่มชาติจ้า ใส่ซีอิ๊ว ลงไปสอง ซีอิ๊วขาว เราก็ขูดกระเทียมอีกหัวใหญ่นะคะ กระเทียมจีน อันนี้ใส่กระเทียมจีนค่ะ พริกยายจะไม่โขลกนะคะ จะหั่นเอาค่ะ มาหั่นหมูยอค่ะ หมูยอของเขาขึ้นชื่อนะคะ อุบล อร่อยค่ะ หั่นพริกค่ะ พริกนี่จะซอยใหญ่ๆนะ เพราะว่ายายกินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ ก็ซอยใหญ่ๆสำหรับคนกินเผ็ดได้เขาใส่ไปเป็นคำเป็นคำเลยเนาะ คนกินเผ็ดไม่ได้ก็ นี่ค่ะ เราก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนะคะ น้ำกระเทียมดองเราจะใส่แค่2 ทัพพีนะคะเพื่อนๆ2 ทัพพีค่ะ น้ำตาล 2 ช้อนนะคะ พอก่อนค่ะ ผงนัว ครึ่งขอนซ้อนซ่าพี่น้อง แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ ใส่เข้าไป เครื่องแน่นๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ เครื่องแน่นมากวันนี้ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนก่อนก็ใส่มะนาวนะคะ ให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ บีบมะนาวใส่ค่ะ มะนาวแบบอะไรอะมะนาวไม่มีอะไรไม่มีเม็ดเพื่อนๆน้ำเยอะมาก จากสวนตัวเองเลย ใส่น้ำปลายังไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลา3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่คนเนาะรสชาติกินไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ แล้วก็คนค่ะ เทียมค่ะกระเทียมยังไม่ได้ใส่ โอ้โหรสชาตินี้น่าจะจัดจ้านเพื่อนๆแล้วก็วุ้นเส้นลงนะคะ วุ้นเส้นลงค่ะ วันนี้เครื่องแน่นมากเพื่อนๆลองทำกินค่ะ ยิ่งบ้านคนเยอะๆยิ่งน่าทำค่ะเพื่อนๆ เส้นยาวน่าดูเลย <laughs> ลองชิมก่อนค่ะ ชิมน้ำเขาก่อน อร่อยมากเพื่อนๆ ไม่เค็มไม่หวานไป ไม่เปรี้ยวไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ แค่นี้เราก็ได้วุ้นเส้นยำวุ้นเส้นแบบอร่อยเครื่องแน่นๆนะคะ เพื่อนๆลองทำค่ะ ง่ายค่ะ อร่อยมาก แซ่บ แซ่บค่ะเพื่อนๆ เราก็โรยนี่เข้าไปค่ะ แค่นี้เราก็ได้ยำวุ้นเส้นรสแซ่บๆนะคะ ใครต้องการเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปังๆค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ